โอเคครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมาสอนถ่ายรูปแนว mood นะครับ อยู่กับช่องก็ได้ทูเหมือนเดิมนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกเราก็เสกตัวละครได้เหมือนเดิมเสกตัวละครครับ ทำตามนี้ได้เลยครับ แล้วก็ apply ไฟล์ที่เราเคยเซฟไว้หรือว่าไฟล์ตัวละครที่เราได้มาจากลูกค้าหรือว่าไงนะครับ สมมติว่าเป็นอันนี้ใช่ไหม ก็นี่ครับ สมมติว่าไฟล์ตัวละครบางไฟล์ตัวละครมันจะไม่เหมือนกันนะครับ สมมติว่าเราจะมาแบบ อยู่ในไฟล์ของเราอย่างเงี้ยมันจะเป็นอีกสีนึงหรือว่ามันจะเป็นอีกหน้าแบบหน้าตาหนึ่งอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาเปลี่ยนเอาเองนะครับ ตามที่ลูกค้าสั่งว่า จะเอาหน้าแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสักครู่นึงนะครับ ถ้าเราจะถ่ายเป็นอย่างนี้ใช่ครับ เราก็หาท่าหาอะไรได้เลยครับ ตอนนี้เราก็หาท่า อันนี้จะเป็นแนว mood นะครับ แนว mood ก็แบบ เป็นสีสีอะไรเงี้ย ท้องฟ้าเปลี่ยนสีได้อะไร ต้องหาท่าที่มันแบบเห็นท้องฟ้าอะไรเงี้ย มันจะได้เป็นเห็นแนว mood ชัดๆนี่แบบประมาณนี้ใช่ไหมครับ แล้วเราจะมีรถหรือเราจะมีอะไร ไม่น่าจะต้องมีรถครับ เพราะว่าเราถ่ายให้เห็นฟ้าใช่ไหมครับ มันไม่ต้องมีรถอยู่แล้ว มันไม่เห็นรถอยู่แล้ว ประมาณนี้ครับ แล้วเราก็เลือกสภาพอากาศได้เลยครับ สภาพอากาศถ้าแบบแนว mood เราก็ต้องแบบมืดๆอ่ะ ถ่ายประมาณมืดๆแล้วก็เราก็ไปเปลี่ยนสีเอานะครับ นี่ก็คือเวลานะเวลาผมต้องหาแบบมืดๆเลยผมนึกหา เอาไปประมาณนี้แล้วกันครับ 18 นาฬิกานะครับ 19 แล้วกัน แล้วก็เปลี่ยนสภาพอากาศ สภาพอากาศ เราชอบแบบประมาณไหน มันเราแบบ นี้เราจะมีเมฆหน่อย อย่างนี้ก็ได้ครับ อย่างนี้ก็ได้ เอาเป็นมีเมฆครับ มีเมฆ QV นี้มันมีเมฆครับ VQV มันต้องลงเวอร์ชันเสริมนะ ถึงจะมีเมฆ แล้วก็หน้าเราไม่ต้องใส่ไฟอะไรก็ได้ เพราะว่าไฟมัน นี่เราไปแต่งในแอปเอาก็ได้ เนี่ยเราก็ถ่ายได้เลย เราอยากเซฟอันนี้เสร็จก็ผมแนะนำนะสำหรับผมทำไม่รู้ว่าใครทำเหมือนผมหรือเปล่านะคือ รีเกมทีหนึ่งครับรีเกมทีหนึ่ง เพราะถ้าไปถ่ายเลยมันรู้สึกภาพมันจะแปลกๆเราลองรีเกมทีหนึ่งแล้วก็เข้ามาถ่ายใหม่อีกทีหนึ่งมันจะชัดกว่าหรือว่ามันจะดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตรีเกมแป๊บนึงนะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้ามา Rockstar Editor ได้ปกติเลยนะครับ เข้ามาแคปรูป แล้วเราก็จะเลือกหามุมที่แบบ แนว mood สาย mood เขานี่กันนะครับ มันจะเป็นมุมประมาณนี้เลย ไม่ต้องอะไรเยอะแล้วมุมประมาณนี้ได้เลย แล้วก็ Ultimate Enter Cap ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากนี้เราก็ออกมาได้เลยครับออกจากเกมมาได้เลย แล้วก็เข้าแอปแต่งรูปได้เลยครับ Lightroom นี่เราก็ลากรูปเมื่อกี้ลงมาได้เลยนะครับแบบแต่งตาม สไตล์ของเราได้เลย ถ้าอย่างนี้ก็อันนี้มีขอบนิดนึงลดลงมา นี่เราก็ปรับเป็น1 1นะครับตรงนี้1คูณ1นะ แล้วเราก็หาแบบ preset mood นะ preset mood ที่แบบมีใครมีนะครับเดี๋ยวพวกผมมี preset mood ประมาณนี้ เดี๋ยวเราให้ดูว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะ นี่เราถ่ายโทนขาวดำใช่ไหมครับนี่ประมาณนี้เดี๋ยวลองลดน้อยให้ดู เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ครับมันก็จะมืดไปเลยเทาๆลงไปเลย เดี๋ยวจะเป็นโทนนี้โทนนี้ก็มืดเหมือนกัน เป็นประมาณนี้ครับรูปประจอมาเป็นประมาณนี้ มูดผมมีประมาณนี้เองอะ นี่สีประมาณนี้ก็สวย เดี๋ยวผมจะลองทำเป็นแบบแนวมืดนะครับแนวมืด เรื่องนี้ขาว ขาวดำไปเลยอันนี้ก็สวยนะครับอันนี้ก็สวยเดี๋ยวผมเอาอันนี้แล้วกัน อันนี้เราก็เซฟออกได้เลยครับ แล้วเราก็เข้า Photoshop ต่อครับแต่งรูป ใส่ลายน้ำอะไรของเราแล้วแต่ของเราเลยนะครับ นี่ก็ลายน้ำของเรานะครับ แล้วก็ย่อลงแล้วก็ใส่เอาตรงกลางตรงนี้ หรือไม่เมื่อกี้เนี่ยในรูปนี้ใช่ไหมครับเราสามารถแต่งหน้าได้ด้วยครับสมมติว่าเราไม่ได้ชอบหน้าที่แบบมัน สว่างกว่านี้นิดนึงแล้วก็เป็นบลัชตรงนี้ใช่ครับแล้วก็ เนี่ยครับ ทาหน้าเสร็จตรงนี้ครับเอามาทาหน้าตรงนี้แล้วก็เพิ่มอันนี้ครับ มันทำให้หน้าดูสว่างขึ้นนะดู เนี่ยมันจะขาวขึ้น แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าสมมติว่ามันขาวอย่างเงี้ยมันก็ ผมว่ามันยังดูไม่ธรรมชาติเท่าไหร่ เดี๋ยว ผมก็จะเอาแบบอันเก่าในอันนี้ครับ มืดๆนิดนึงเพราะว่าโทนมันก็โทนมืดๆอยู่แล้ว แล้วก็ตกแต่งได้เลยครับก็คือถ้าสมมติมันมีตำหนิอะไรแล้วก็มาสามารถมาตัดแปะหรือว่ามาแบบลบได้ อย่างนี้ก็ประมาณนี้ก็เสร็จแล้ว ก็ export ออกได้เลย แค่นี้ครับไม่ค่อยมีอะไรเยอะ เดี๋ยวใต้คลิปเดี๋ยวผมจะแจกพวก lr ไว้นะครับลิงก์ lr สำหรับแบบใครที่อยากจะใช้ lr แบบเหมือนของผมอันนี้เลย แบบตัวใหม่เลย แจก lr แล้วเดี๋ยวจะแจกท่าไปด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะฝากลิงก์ร้านไว้ด้วยนะครับลิงก์ร้านถ่ายรูปผมอยู่ใต้ล่างคลิปได้เลยนะก็ข้างในร้านก็จะมีพวกถ่ายรูปรับคิวปกติแล้วก็มี Boost Fps ขายด้วยนะครับ Boost Fps ขายด้วยลองเข้ามาติดต่อดูในร้านนะครับเปิด ticket ติดต่อได้เลยครับขอบคุณมากครับ